สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำครับ
นางมากนางงานเริ่มมากขึ้น
อยู่ที่ตลาดรถไฟไชโยนะฮะมาดูเจ๊เบียร์จัดร้านนะฮะก่อนที่ ลูกค้าจะมาซื้อนะฮะ
พรุ่งนี้ทำกั้น
ก็ วันนี้มีอะไรบ้างครับ มีกั้งนะฮะ
ไปไว้เถอะ
เดี๋ยวก่อน
ไปไว้เถอะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีปูม้านะครับ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยร้อย
แป๊บเดียวค่ะลูกค้าค่ะแป๊บนึงนะคะ
แล้วก็มี
อีซุปโตมพี่
หอยแครงครับ
ลูกค้าเมื่อกี้มันแต่งตัวโต๊ะโตมเก๋บอกไปอาบน้ำไปเบียร์
วันนี้ วันนี้อยู่เหมือนพม่าเลย
แล้วก็มีปลาหมึกนะฮะ
นี่ใส่ถุงมือก่อน เออใช่แม่แม่ต้องทำอย่างนั้นนะแม่นะ
เบียร์เบียร์ขยายสาขาสอง
อ๋อไม่มีสาขาแล้วสาขาแรกยังล้มแรงไม่ล้มแรงอยู่เลย มันมันเกะกะ เวลาล้างของล้างเหมือนก่อน เกะกะคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยเดี๋ยวเขาด่าเอา
ซื้อตัวเล็กมา
ไม่มีอะฮะ
เมื่อคืนเมื่อคืนหมึกเข้าประจวบอ่ะ
เปล่าเมื่อคืนไปขอหมึกฟรีที่ผัวมา ผัวออกเรือมหาชัย
พวกหมึก
ผัวเป็นมอน
หัวกี่คนวะ
โอ้เยอะ
อีกอะ
ที่พี่พูดเหมือนหนูสวยมากเลยเนาะ
เอ้าสวยเลือกได้ดิ
หน้าเหมือนขยะเปียกขนาดเนี้ย ถ้าเลือกไม่ต้องกินกันแล้วชาติเนี้ยกินกินไปเถอะ
อย่าอย่าขยะเปียกเลยเบียร์ขยะหมักแห้งก็พอ
โอ้โหตายหาหน้ากูเหมือนหน้าปลาเชงขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้หมึกเราหมักฟอร์มาลีนแบบเต็มที่เลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกลัวหมึกสดปิ๊งเลยค่ะนะคะ
ไหนทำท่าปิ๊งปิ๊งดิ
กินวันนี้หน้าผ่องใสเอ๊ะทำไมเปล่าค่ะฟอร์มาเยอะมาก
ทำท่าปิ๊งปิ๊งดิ หน้ามันจริงจังมากเลยอะเบียร์
ไม่ใช่หมึกสดประจวบ
นี่ค่ะหมึกวันนี้นะคะเราแบบว่าดองฟอร์ม่ามากนะคะ จริงๆ
ก็นั้น
กินแล้วทำไมเอ๊ะหน้ากูไม่เหี่ยวเลยสตาร์ฟไว้แล้วค่ะ
หมักแห้งอะ เอ้ยจะไปที่บ้านเอาอะไรปะเนี่ย เอาผ้าผ้าเย็นไปให้อีอ้วน
โอ้ยขอกุ้งเหรอพี่ขอกุ้ง
ยังเดี๋ยวกลับมาจากบ้านบ้านบ้านตาอ้อก่อน
อีดอกมองหน้าเหมือนจะกระโดดฟรีคิกกูเลย
เพราะเดี๋ยวต้องเอาเพิ่มไปส่งพ่อแม่มัน
อ๋อมีกุ้งด้วย มีกุ้งสดด้วยนะครับ กุ้งสดกุ้งลวก
โอ้ยถ้าปั่นจักรยานสงสัยไม่มาแล้วมั้ง พานุอยู่ป่ะ พานุมาเล่นเครื่องเล่นแล้ว
ไม่อะไรคุณแม่
เอายำขี้กุ้งได้ไหม
ใครมานั่งแงะอยู่ไหมอ่ะ แต่เบียร์อยากกินพ่อค้าซูชิอ่ะบีพูดหลายวันแล้ว
อีพี่อ้อนะ
อืมเบียร์อยากกินเบียร์กินอยากกินพ่อค้าซูชิ
ที่ใส่แว่นดำอ่ะ
อืม
เมื่อกี้เจออยู่
ไปดูเขาลึกลับดีอ่ะ
เดี๋ยวไปบอกให้
<laughs>
เดี๋ยวบอกให้มาร้านพี่บาสทุกวันทำไมไม่จีบมันนะ
ว่าแล้วคนที่เขาอยากกินเขาก็จะพูดกันทำไมแล้วเขาต้องแอบพูดจริง
ระวังเมียมันตบเอานะ
ไม่ได้กินเมียเขานี่
ไอ้ยา
เก่ามาก
เก่งจริงๆมึงเนี่ยเก่งจริง
ไม่ได้กินเมียคนนี้เนาะเราได้กินแอบห่วงเฉย
อ่าคิวแรกเริ่มครับ
เออแม่บอกว่าตอนเด็กให้กินอะไรเงียบๆโตขึ้นได้แอบกิน
เจ๊เบียร์นี่ใช้ร้านนายพลตลอดเลยเนาะ
ใช้ตลอดเลยค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะอุ้ยใจหามองลูกค้าทีเดียว
มีบัตรคิวป่ะคะ
บัตรคิวไม่มีค่ะลูกค้าแบบอย่าดูเอาเองเลยค่ะว่าใครมาก่อนมาหลัง
หนึ่งสองสาม
ร้านนี้แม่ค้าไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ลูกค้าค่ะ เอาเอาใส่ในตะกร้าร้านให้พี่เบียร์ก่อน ค่อยมาเก็บตังค์ตอนปิดร้านนะ อย่ามาตอนนี้มันบาป นั่นแหละใส่ในกระมังลูก
อันไหนเบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ข้าวหมกไก่ไว้นะเขาหิว
สี่สี่
พี่อุ้ยกินข้าวหมกไก่ไหม
ไม่นานไม่นาน
เอา
เจ๊เบียร์ยำเร็วครับแป๊บเดียว
ไก่ยำแป๊บเดียวค่ะไม่ต้องเสือก ทำไมทีนี้เหมือนไม่ได้กินเลย เราห่วงแล้วก็เป็นเสือกนะโอ้พี่อุ้ยอ่ะ
มะนาวมามะนาวมา
เสือกก็เสือกดิเบียร์ไม่ใช่ห่วง ยังเถียงอีก สวัสดีค่ะแวะก่อนได้นะคะ นะคะร้านนี้เรียบร้อยค่ะพูดจาไพเราะจ้ะ สวัสดีค่ะในส่วนของวันนี้นะคะจะมีปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะแล้วก็มีกุ้งสดมีปลาหมึกนะคะหอยนางรมไม่มีนะคะเพราะว่ามันหมดค่ะ กินเท่าที่มีนะคะอย่าเรื่องเยอะเนาะ
มันหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อ
ทุนหมด
แค่นี้ก็เยอะแล้วนี่ถ้าผสมกันนี่ได้หลายเมนูแล้วเนี่ย มะนาวเจ๊ไม่ได้ผ่าที่เหรอ
มานั่นแหละมาแล้วคนหั่นมะนาวยืนอยู่นั่นค่ะ แผนกหั่นมะนาวก็ถ้า หนูไปแชร์เฟซมันอยู่ถ้าถ้าไม่ใช้มันมันไม่หั่นให้ไง ใช่ต่อรองมากอีดอกนั่นนะ คิวแรกค่ะลูกค้า
ทีแรกสั่งเลยครับ คนหลายเมนูเหรอ
มีหลายเมนูครับปูม้า
โอ้
ปูม้าโคตรม่วงครับ
เอาแต่แต่ต้องบอกแกทีละอย่างนะ
ต้อง
บอกแกทีละอย่างเลย
ต้องบอกจะทีละอย่าง
นอกนอกนอกจากว่าพี่จะจดมาอย่างเงี้ยจดใส่กระดาษมา
ไม่เป็นไรครับไม่บอกก็ได้
บอกทีละอย่าง
สมองเบียร์ไม่โอเคเนาะ
ฟันเฟื่อนหมดแล้ว นี่ครับ เป็นร้าน
มา
เล็กๆขนาดย่อมนะฮะเจ๊เบียร์กลับมาขายที่ประจวบนะก็ รับการต้อนรับ จากแฟนๆอย่างดีนะครับ
ปูม้าโคตรม่วงครับหนึ่งถุง
ปูม้าพวกม่วงเนาะ
ปูม้าพวดม่วงปลาร้าได้ไหมครับ ปลาร้าหมดนะของเขาปลาร้าหมด
ปลาร้าหมดทุกอย่างเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวหาให้เบียร์ด้วยนะ เดี๋ยวต้องไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าแป๊บเดียวนะคะลูกค้าจ๋า อ่านะคะ กลางลิสต์แซ่บมาก
แบตหมดพอดีเลยเปิดงั้น
ฮะ
เอาเอาสายเสียบเสียบตรงนั้นไว้ก่อน
เอายังครับเพิ่งเพิ่งมาตั้งร้านนี้ครับ ครับผมรับแบบไหนเนี่ยเป็นซี่โครงหรือเป็น อ๋อ
นี่
หาอะไรเจ๊เบียร์
เกลียดตัวเอง ห่างกันไกล
อยู่แรกเร็วเร็วเร็วลูกค้ามาเป็นร้อยแล้วสายจัง
อุ้ยปิดเร็วตรงพี่โจนี่แหละ
ลูกค้ามาเป็นร้อยแล้ว
ปูมาแล้วก็อะไรต่อครับ
ปลาหมึกหอยแครงครับ
หมึกหอยแครง รวกรวก หมึกหอยแครง หมึกหอยแครง
ค่ะอ้าวอื้อหือตกใจเลยพี่หมี กล้องจะมาถึงปากกูอยู่แล้ว
อันนี้เช้า เอา Live สดอยู่
อะไร
ดู เอฟ ซี ดูด้วยกัน
อันนี้ก็มาซื้อยำแล้วมึงมึงดูคนโดนรถชนนะ
มาซื้อยำคุณนี่แหละเร็วๆเข้า
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศลูกค้านั่งรอ
อู้ตายหากูสั่นไปหมดแล้ว
ลูกค้านั่งรอ ต่อคิวเป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าค่ะเขาเขาเคลียร์ของเขาเนี่ยเขารู้เรื่องแหละ
ก็ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาบัตรคิวมาเรียง
ไม่เกี่ยวกับหนู หนูมีหน้าที่ทำอย่างเดียวบัตรคิวไม่ต้องนะหนูกลัวประสาท
โอ้นี่มีครบนะเนี่ยปูม้า
ปลาหมึก
กุ้งสดกั้งกลางแครง
อุ้ย
ฟ้าบอกได้ไหมหนึ่งถุงอะ
ต่อไปแล้วครับ
ปูม้าปลาหมึกหอยแครง
อ้าวบ้าแล้วกู
ต่อไป
จะพับ
เอา
ปูม้าปลาหมึกหอยแครง
ม้าหมึกแข็ง
ม้าหมึกแครง ทุกอย่างลาได้
ม้าหมึกแข็ง
ม้าหมึกแครง ม้าหมึกแครง โอ้ปูม้าตัวใหญ่นะมันเนี่ย
ก็ไม่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเราก็ไม่ได้อะไร
มาจากไหนครับเนี่ย
นะ อ้าวนึกว่าถามเบียร์พูดกับใครวะ
อยู่ปรานบุรี คุยกับลูกค้า ว่าจากปรานบุรี
อะไรไม่เต็มกัน
ต่อไปอะไรครับ
เอาหมึกกุ้งแครง
หมึกกุ้งแครง หมึกกุ้งแครง หมึกกุ้งแครง
กินข้าวก่อนได้นะครับผม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกค้ารอ
ระหว่างรอข้าวหมกไก่ก่อนได้นะคะ
เผ็ดกินน้ำนะจ๊ะลูกค้า
แน่ แต่อย่าง
ปลาคันนี้ไง ตัวนี้อวบมาก อุ้ยหมึกไข่หมึกไข่หมึกไข่ขอลวกน้ำนิดนึงนะคะ
หมึกไข่ใช่ไหม
หมึกไข่ค่ะไข่ไหมคะก็ใหญ่ค่ะ
อ้าวแม่ค้าก็มีไข่เหรอ
เอออยู่มันทำงานทำการมั่งจัดของเอ้ย ด่าน้องด่าน้อยๆหน่อยเจ้า แม่แม่คะ แม่คะไปคืนบ้านนู้นด้วยค่ะเรายืมเข้ามาค่ะ ไอ้กูแบบนี้เรียกกูแม่เลย ไม่ต้องนับถือกูเลยด่ากูเลย
หมดแล้วนะ
พี่อันนี้ครับเอาหมึกกุ้งแครงเหมือนกันแต่ว่าขอสุก
หมึกกุ้งแครงสุก
หมึกกุ้งแครงสุก
สุก หมึกกุ้งแครงสุก
ใช้ไปก่อนเลยพี่โชว์
หมึกกุ้งแครงสุก หมึกกุ้ง แครง กุ้งแครง
ฝากบอกคนที่คอมเมนต์ใน YouTube ด้วยนะว่าเคาะทำไมไม่มีคำตอบค่ะเคาะแบบ infinity เคาะแบบไม่มีคำตอบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคาะทำไมแม้กระทั่งตัวเองก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน เคาะเนี่ยเคาะไม่เคาะไม่รู้แต่แตกเลี่ยมหมดแล้วเนี่ย
มีมีคนหนึ่งมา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 เม้นว่าเออเจเบียร์ เออเจเบียร์เคาะอ่ะเจอเจอเจเจอะไรนะ
เออไปดูคุณเอคุณแม่เขาที่เขาถ่ายยำด้วยว่าเคาะแบบว่าโอ้โห
ยำสดิดอ่ะยำสดิดอ่ะเคาะยิ่งกว่าเราอีก
เบียร์แบบว่าเบียร์กลายเป็นแบบว่าเบียร์เบาไปเลยอ่ะ
เออเจแดง เคาะกะละมังพังไปเลย
พี่นาฏ ดูซึ่งรอยยุบดิ
อืม
ถ้าไปดูคลิปเจ๊แดงนะจะรู้ว่าเจ๊เบียร์มันเบามาก
เออนั่นแหละยำซาดิสนั่นน่ะเนี่ยคนละเรื่องอันนี้เลย
ย้ำย้ำ ต้องมีย้ำเลย
เน้นย้ำเน้นทำ
หมดแล้วเนาะ เบอร์สองครับคิวที่สองครับ
โอ๊คไหม
สอง
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ย้ำน้องจากไป
แปดถุง
เดี๋ยวค่อยล้างได้ไหม ทอดข้าวโพดก่อน
มึงอย่าเพิ่งใช้กูได้ไหม ของใครอะ
อ้าวไม่แยกน้ำไปเลยเจ๊ทำแยกน้ำไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ให้กูหั่นข้าวโพดกันนะทานทานโทษเถอะ ให้ใช้กูหั่นข้าวโพดได้ไงแยกน้ำอีกแล้ว ตาย
แยกน้ำแยกผักนะครับ
ร้านคือเมนู กูจะแยกล่างแล้ว
กี่กี่เมนูครับ
ลูกค้าคนไหนอยากกินนิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางก็อารินโป้งบอกได้นะคะ
สี่
ไม่
เฉือนเพิ่มมาให้นะ
เลือกได้ใช่ป่ะ
เยอะ คิวคิวที่สองแปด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 เมนูแปดอย่างแปดออเดอร์
ค่ะค่ะค่ะ แปดอะไรอ่ะ อ๋อแปดถุงใช่ไหม
เออแปดถุงแล้ว
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บเนาะ
ไม่แปดเราไม่แปดแล้วเร็วๆก็
โอ้ยเดี๋ยวก่อนกูจะล้นก็เพราะยูทูบเบอร์เนี่ย
คนรอเต็มแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไม่ต้องรีบ
ทันไม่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 ทัน
ไม่ต้องรีบนะแต่เขาจะไปแล้ว อืม
ที่ควยทอกขอโทษค่ะ
เครื่องบินจะออกแล้ว
อ่ะ อ่ะเขียนให้แล้วมีโชว์ไว้จ้าแล้วก็ใส่มะม่วงใส่นี่ใส่ผักชีไปเลย
รถไฟก็จะไป
โอ้โห เห็นไหมมันใช้ทุกแล้วไม่ได้ใส่ถุงมือ
อ่ะถุงมืออยู่นี่ อ่ะไป
คิวแรกนะฮะคิวที่สองแปดเมนูคิวแรก หกเมนูนะ หกอย่างนะครับ
นางบอกเดือนนี้เติมน้ำมันไปแค่พันเดียวเองตั้งแต่ย้ายหออยู่กับเสีย
ซื้อไก่ก่อนได้นะคะ ซื้อไก่ก็ซื้อไก่ทอดหมูทอดก่อนได้นะคะนะคะ อย่าเขาต้องเกลียดหนูแบบว่าเราไปยืนขวางหน้าร้านเขาเลยไม่ซื้ออะไรเลยนะคะ
ไม่รู้ได้ไงว่าเขาจะ
โอ้เขาคลิปดังมาก
เขาเกลียดต้องนานแล้วไหม
ยังไม่ได้กินเลย
เขาเกลียดไปหมดแล้วค่ะอ่ะ ต่อไปค่ะมานี่นะแยกไปเลยนะ
นี่ ยืนตรงนี้เลยครับ
ปูหอย กินนี่
ปูหอยนะปูหอยกินนี่เนาะ